Gold spot แตะจุดต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ รับการประกาศตัวเลข CPI คืนนี้ หากพุ่งแตะ 3.6% อาจกดดันราคาทองคำเพิ่มเติม สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธ 13 กันยายนนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ ช่วงค่ำๆคืนนี้คงต้องรอดูการประกาศตัวเลข CPI ของสหรัฐแหละครับว่าจะออกมาอย่างไร เพราะว่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟดในเรื่องของการดำเนินนโยบายนะครับ แม้ว่าในเดือนนี้เองการประชุม FOMC ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าคาดว่าก็ยังคงดอกเบี้ยอยู่แต่ว่าจะไปใช้ในการตัดสินใจในการประชุมรอบถัดไปต้องรอติดตามนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหารายละเอียดกันวันนี้ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์ GoldAround ไปดูราคาทองคำไทยเช้านี้กันก่อนเลยนะครับลดลงไป 50 บาทสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกอยู่ที่ 32,300 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 32,200 บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ 35.70 บาทต่อดอลลาร์ทั้งนี้ SCT Gold มองปัจจัยที่ต้องติดตามภายในประเทศวันนี้ก็จะมีการประชุมของครม.เศรษฐา1นัดแรกนะครับคาดว่าจะมีความชัดเจนหลายเรื่องโดยเฉพาะประเด็นการลดค่าไฟฟ้าราคาน้ำมันรวมถึงมาตรการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนนะครับโดยราคาทองคำไทยในระหว่างนี้เองก็ยังมองกลยุทธ์เด้งขายเป็นหลักนะครับ SCT Gold ก็ว่าอย่างนั้นเนื่องจากราคาที่ซึมลงตั้งแต่เมื่อวานนะครับคาดว่านักลงทุนเริ่มเทขายเพื่อลดความเสี่ยงซึ่งจะต้องระมัดระวังความผันผวนในช่วงที่ประกาศตัวเลข CPI ในคืนนี้นะครับโดย SCT Gold ให้รับทองคำไทยที่ 32,200 แล้วก็ 32,100 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 32,400 แล้วก็ 32,500 บาทนะครับเราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ได้ปรับตัวลงแตะจุดต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ที่ 1,907 ดอลลาร์นะครับก่อนจะมาปิดตลาดที่ 1,911 ดอลลาร์ลดลงไป 10 ดอลลาร์โดยราคา gold spot ก็ยังถูกกดดันจากเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่านะครับเมื่อคืนนี้แตะระดับ 104.711 นอกจากนี้ราคา gold spot ยังถูกกดดันจากแนวโน้มว่าเฟดจะอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าทางเฟดวัตถุของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง 93% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ย 5.25 ถึง 5.50 ในการประชุมสัปดาห์หน้านะครับแต่ให้น้ำหนักเพียง 56% นะครับที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมพฤศจิกายนก็หมายความว่าก็ยังเปิดกว้างนะครับที่ในการประชุมเดือนพฤศจิกายนที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยได้อีกอย่างไรก็ตามนักลงทุนก็มีการชะลอการลงทุนก่อนที่สหรัฐจะประกาศตัวเลข CPI ในคืนนี้นะครับตลาดคาดว่า CPI ทั่วไปรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น 3.6% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับโดยจากที่เดือนกรกฎาคมอยู่ที่ระดับ 3.2% แล้วก็เมื่อเทียบเป็นรายเดือนจะดีดตัวขึ้น 0.6% จากระดับ 0.2% ในเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนดัชนี CPI พื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานเดือนสิงหาคมคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 4.3% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับจากที่เดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 4.7% แล้วก็เมื่อเทียบเป็นรายเดือน CPI พื้นฐานปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.2% ไม่เปลี่ยนแปลงจากเดือนกรกฎาคมนะครับทั้งนี้ทาง Shining Gold มองว่าหากตัวเลขออกมาตามที่คาดการณ์ก็ดูเหมือนว่าจะดีต่อการพิจารณาขึ้นดอกเบี้ย1ตัวแล้วก็ไม่ดีต่อการพิจารณาขึ้นดอกเบี้ย1ตัวนะครับแต่หากนำมาเวทน้ำหนักกับตลาดแรงงานของสหรัฐแล้วหากตัวเลขออกมาตามที่คาดการณ์ตัวเลข CPI นะครับก็ไม่น่าจะส่งผลหรือกดดันให้เฟดต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้มากนักนะครับเว้นแต่ตัว CPI แล้วก็ Core CPI จะเด้งสูงไปกว่าที่ตลาดคาดการณ์มากๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการกดดันตลาดทองคำให้ปรับตัวลงก่อนวันที่ประกาศตัวเลขจริงนะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับในการปรับตัวลงได้อีกเช่นกันนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทาง Shining Gold แนะนำว่าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็อยากเปิดสถานะก่อนข่าวออกนะครับในช่วงเช้าก็ Open Short เลยนะครับที่ 1,913 ถึง 1,915 เผื่อถัวเฉลี่ย 1,922 ดอลลาร์อีกจุดหนึ่งครับหากตัวเลข CPI ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ไม่มากทั้งนี้ก็ให้เคร่งครัด Stop Loss ที่ 1,927 ดอลลาร์ด้วยนะครับโดยให้แนวต้านที่ 1,913 1,915 1,922 1,930 ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,904 1,900 แล้วก็ 1,894 ดอลลาร์ด้าน TDC Gold มองว่าราคาทองคำปรับตัวลดลงสู่แนวรับ 1,907 ดอลลาร์ในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายนะครับก่อนจะมีการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งหากการ rebound ในครั้งนี้ไม่สูงมากพอนะครับอาจจะทำให้ราคาปรับตัวลดลงหลุดเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับแล้วก็สร้างแนวโน้มขาลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ออสซิลิสมองว่านักลงทุนจับตาตัวเลข CPI คืนนี้นะครับคาดว่ามีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่าสัญญาณดิบน้ำมันเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็แตะระดับสูงสุดในรอบ10 เดือนนะครับทำให้ความกังวลในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อยังไม่ผ่อนคลายนะครับทำให้น้ำหนักที่คาดการณ์ว่าเฟดมีโอกาสจะขึ้นดอกเบี้ยอีก1ครั้งในปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะครับโดยออสซิลิสให้รับราคา gold spot ไว้ที่ 1,907 แล้วก็ 1,890 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,925 แล้วก็ 1,935 ขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าราคาทองคำจะปรับตัวลดลงนะครับเครื่องมือทางเทคนิคระยะสั้นยังไม่ส่งสัญญาณการฟื้นตัวนะครับและให้ระวังแรงเทขายถ้า CPI สหรัฐในคืนนี้ออกมาเร่งตัวสูงขึ้นนะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับที่ 1,900 แล้วก็ 1,896 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,920 แล้วก็ 1,930 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ครับให้แนวรับรายวันที่ 1,906 แล้วก็ 1,899 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,918 แล้วก็ 1,924 ดอลลาร์อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ทาง GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันเดี๋ยวช่วงบ่ายผมคุยกับนักวิเคราะห์เลยครับว่าคืนนี้ CPI คาดว่าจะออกมาอย่างไรจะส่งผลต่อตลาดทองคำอย่างไรบ้างแล้วก็เราจะลงทุนอย่างไรกันดีอย่างไรก็ติดตามกันนะครับก่อนจากการต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจากบริษัท YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิจำกัดบริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ